เคเอ็นยู กำลังเตรียมตัวเพื่อเปิดปฏิบัติการใหม่ตอบสนองการโจมตีจากทหารเมียนมาที่อยู่ในพื้นที่เคเคปาร์คซึ่งเป็นพื้นที่ของกลุ่มสแกมเมอร์ชาวจีนตั้งอยู่ในอเมียวดีจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาตรงกับบ้านของแม่กูใหม่ท่าซุงอตแม่กูอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจังหวัดตากที่ข้ามขอบเขตบ้านห้วยมหาวงศ์ตมหาวันอำเภอแม่สอด เมื่อวันที่ 25 ตุลาคมทหารสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เคเอ็นยู จัดเตรียมตัวเพื่อตอบสนองการโจมตีจากทหารเมียนมาที่พื้นที่ชั้นนำของเคเคปาร์คซึ่งเป็นพื้นที่ของกลุ่มสแกมเมอร์ชาวจีนที่อยู่ในอเมียวดีจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาตรงกับบ้านของแม่กูใหม่ท่าซุงอตแม่กูอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจังหวัดตากที่ข้ามขอบเขตบ้านห้วยมหาวงศ์ตมหาวันอำเภอแม่สอด หลังจากที่ทหารเมียนมาเข้ามาโจมตี เคเอ็นยู ที่อยู่ในพื้นที่เคเคปาร์คช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทหารเมียนมาไม่สามารถเคลื่อนทัพลงไปทางใต้ได้ตั้งแต่ถูกโจมตีและถูกสกัดตลอดทางจนถึงบ้านของมิลปั่นตรงกับบ้านของห้วยมหาวงศ์ตมหาวันอำเภอแม่สอด เจ้าหน้าที่ทหาร เคเอ็นยู ชื่อว่าฝ่ายกะเหรี่ยง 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 KA นยูชื่อว่าฝ่ายกะเหรี่ยง เคเอ็นยู ชื่อว่าฝ่ายกะเหรี่ยง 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 เคเอ็นยู ชื่อว่าฝ่ายกะเห ริง เคเอ็นยู ชื่อว่าฝ่ายกะเหรี่ยง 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 เคเอ็นยู ชื่อว่า หาฝ่ายกะเหรี่ยง เคเอ็นยู ชื่อว่าฝ่ายกะเหรี่ยง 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 KA นยูชื่อว่าฝ่ายกะเหรี่ยง เคเอ็นยู ชื่อว่าฝ่ายกะเหรี่ยง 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 เคเอ็นยู ชื่อว่าฝ่ายกะเห ริง เคเอ็นยู ชื่อว่าฝ่ายกะเหรี่ยง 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 เคเอ็นยู ชื่อว่า หาฝ่ายกะเหรี่ยง เคเอ็นยู ชื่อว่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 าฝอ